หกนะครับคนอย่างผมลูกผู้ชายทำอะไรรับได้นะครับเออนิสัยผมชัดเจนลูกเสือนะครับไม่ใช่ลูกหมานะครับเออกล้าทำกล้ารับนะครับเออ <coughs> ปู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 ครับนะครับคุณเทพชัยนะครับอะไรเนี่ยพรหมหิรันนะครับ นะครับผมไม่โอเคครับเพราะว่ามันจะทำให้วงการสื่อเสียหมดนะครับเนี่ยทุกคนจะมองสื่อไม่ดีประชาชนเห็นกันทั่วโลกนะครับอย่างไอ้กรณีที่บอกว่าไปบีบคอไอ้เหี้ยบ้านกูเขาเรียกค้ำคออ่ะนะครับแค่แค่นี้เขาเรียกค้ำคอ นะครับเขาไม่เรียกบีบคอหรอก นะครับเออถ้าบีบคอต้องอย่างนี้นะครับลองให้ผมบีบก็ได้ผมบีบไปดู ผมล็อกกิ๊กเดียวแค่นั้นแหละครับกระเดือกแตกนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยผมใช้แค่สามนิ้วเนี่ยนะครับผมเล่นกระเดือกแตกเลย นะครับเออหลุดออกมาทั้งยวงก็ได้ นะครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลงข่าวเวอร์เกิน และไอ้คำว่าลุงพลคุกคามสื่อนะครับอย่าใช้คำนี้โดยเด็ดขาดนะครับลุงพลคนเดียวไม่สามารถคุกคามสื่อได้ นะครับพยายามใช้กฎหมายนะครับให้มันถูกต้อง นะครับ ครับนะครับเออผมบอกตรงๆผมรับไม่ได้นะครับผมบอกตรงๆว่าพวกท่านเนี่ยนะครับมีสิทธิ์นะครับปู่ตัดผมแล้วปู่ดูดีขึ้นมากอ๋อครับผมก็ไม่ได้ตัดหรอกครับก็ไว้ผมทรงปกติ นะครับผมเป็นประชาชนผมต้องปกป้องประชาชนครับ นะครับพวกคุณเป็นผู้สื่อข่าวคุณสิทธิ์มีสิทธิ์สิทธิ์ของคุณคือปกป้องลูกน้องโอเคไม่มีปัญหานั่นคือสิทธิ์ของท่านนะครับแต่การที่จะปกป้องลูกน้องแล้วมาทำลายประชาชนมันไม่ใช่นะครับเนี่ยมาทำลายประชาชนไม่ใช่ นะครับเนี่ยท่านรีบออกมาแถลงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการประณามเนี่ยนายชัยพลอะไรเนี่ย นะครับท่านมีอำนาจอะไรในการนะครับประณามประชาชน นะครับเออท่านท่านใช้สมองหรือหัวแม่ตีนหรือหัวควยคิดครับ นะครับอยากให้ท่านคิดสักนิดนึงอะฮะนะครับหัวงอกแล้วครับท่าน นะครับหัวงอกแล้วเนี่ยเราหัวสองสีแล้วนะครับใช้หัวควยคิดหรือเปล่าครับท่านนะครับถ้าใช้หัวควยคิดผมก็จะไม่ว่าท่านหรอกนะครับเอออย่าทำนะครับอย่าหาทำ นะครับท่านเป็นถึงนะครับผู้บริหารใหญ่ นะครับอย่าทำอย่างนี้กับประชาชนโดยเด็ดขาดนะครับประชาชนเขารับไม่ได้หรอกครับท่านนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วชัดเจนนะครับว่าเขาไม่ให้ข่าวแล้ววันนี้ทะเลาะกันเกือบชกต่อยกันแล้วคนของคุณไปอยู่ในนั้นได้ไง ใช่ครับนะครับสวัสดีครับท่านรอง นะครับสื่อต้องมีจรรยาบรรณถูกต้องครับจรรยาบรรณพรหมวิหารสี่พวกเราต้องมีการจะทำข่าวแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องดึงประเด็นในความถูกต้อง นะครับลูกน้องคุณโดนค้ำคอคุณบอกลูกน้องคุณโดนบีบคอลูกน้องคุณโดนทุบหลังนะครับคุณบอกว่าลุงพลคุกคามสื่อทั้งๆที่สื่อล้อมกันเต็มไปหมดคลิปก็เห็นนะครับพวกคุณบอกว่าจะเล่นถึงคดีถึงที่สุดเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นกับพวกคุณด้วย นะครับผมก็รู้ว่าพวกคุณมีเงินแต่ผมไม่ต้องเสียเงินนะครับเออผมไม่ต้องเสียเงินนะครับเออผมก็อยากจะรู้ว่าพวกคุณรวยกันจากนะครับเออความชิบหายของประชาชนเนี่ยนะครับคุณรู้ป่ะนะครับสื่อต่างๆเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะพวกคุณกำลังกินบนความชิบหายของประชาชนนะพวกคุณรู้ป่ะ นะครับผมพยายามย้ำพวกคุณอยู่เรื่อยว่าพวกคุณไปเอาข่าวมารถเขาคว่ำตายนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาเสียนะครับเสียคนที่เขาเขารักไป นะครับพวกคุณไปเอาข่าวเข้ามาเอามาขายนะครับพวกคุณได้ตังค์แล้วพวกเขาได้อะไรอะครับ นะครับได้น้ำตา ครับท่านนะครับเออผมบอกตรงๆเลยนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับกลับไปคิดดูถ้าท่านนะครับลงมาประนามนายชัยพลวิภาอย่างนี้ผมรับไม่ได้ ผมเป็นประชาชนผมต้องปกป้องประชาชนด้วยกันครับนะครับเออผมผมไม่รู้หรอกว่าท่านจะยิ่งใหญ่ครับฟ้ามาจากไหนแต่ท่านไม่มีสิทธิ์นะครับจะมานะครับประนามประชาชนอย่างนี้ นะครับและลงข่าวชัดเจนนะครับท่านนะครับว่านะครับองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนนะครับองค์การหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์แห่งประเทศไทยชิบหายทั้งประเทศ นะครับสื่อมวลชนทั้งหมดนะครับ นะครับลงมาประนามประชาชนคนเดียว เป็นไงล่ะงามไส้ไหมล่ะท่าน นะครับเออประนามเขาอะนะครับท่านมีอำนาจอะไรครับ ผมถามนิดนึงนะครับสื่อมวลชนเนี่ยครับแห่งประเทศไทยมีอำนาจอะไรมาประจานมาประนามนะครับลุงพลครับ ผมอยากจะรู้บางทีผมอาจจะโง่เรียนไม่ถึงก็ได้ นะครับผมถามสื่อมวลชนนะครับใครก็ได้ครับสื่อมวลชนนะครับที่อยู่ในเป็นเพื่อนเฟซผมผมอยากจะรู้เหมือนกันครับเป็นสื่อมวลชนสามารถประนามประชาชนได้หรือครับ นะครับ สื่อดีๆก็มีเยอะสื่อเหี้ยก็เยอะใช่ครับท่าน นะครับผมถึงบอกนะผมชนหมดนะครับผมไม่สนใจผมเอาความถูกต้องนะครับเพราะว่าสื่อมวลชนไม่ได้มาให้ผมแดกอยู่แล้วนะครับไม่ได้มาส่งเสียครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานผมอยู่แล้ว นะครับเออผมเอาความตรงเลยเอาความจริงเลยนะครับพวกผมเนี่ยนะครับหาเช้ากินค่ำนะครับเออพวกคุณมาโฉบกันไปแป๊บเดียวถ่ายคลิปกันแป๊บเดียวพวกคุณเอาไปขายกันได้มีสปอนเซอร์เข้าช่องนะครับผมถามหน่อยครับพวกท่านเอาสมองหรือหัวควยคิดครับนะครับผมถามนิดนึง นะครับเออท่านจะโกรธผมผมก็ไม่ว่านะผมพูดในหลักความเป็นจริง นะครับพวกท่านเรียนกันมาถึงระดับสูงถามจริงๆเหรอสวดมนต์กันบ้างหรือเปล่า นะครับ นะครับชนมือประครับปู่ <laughs> ไม่หรอกครับนะครับก็อยากจะรู้ไงนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นสื่อมวลชนจะประนามใครไม่ได้นะครับล่าสุดเขาก็อ้างอย่างนี้แหละครับสื่อมวลชนก็อ้างแบบนี้แหละครับ นะครับสื่อขยี้ลุงพลใช่ครับนะครับขยี้ลุงพลเพราะอะไรครับหนึ่งนะครับเริ่มต้นจากข่าวอมรินทร์นะครับเอ่อก็คือมีการตีข่าวของลุงพลนำลุงพลมาเป็นตัวละครนะครับมาเป็นตัวละครในบ้านกกอกนะครับเออแล้วก็พยายามเข้าใกล้โดยมีนะครับพี่หมอปลานะครับพี่หมอปลาเนี่ยจะรู้ตลอดทุกระยะ นะครับจะรู้ข่าวก่อนทุกระยะและจะโทรคุยกับอมรินทร์อยู่ตลอดนะครับพี่อุ๊บนะครับนานๆทีเพราะพี่อุ๊บจะไม่ค่อยสนิทเพราะพี่อุ๊บจะไม่ค่อยออกข่าว นะครับแต่หมอปลารู้แน่นอนนะครับเนี่ยพี่หมอปลารู้แน่นอนนะครับอมรินทร์กล้าออกมายืนยันปะล่ะว่าไม่เคยโทรคุยกับหมอปลา นะครับเนี่ยอมรินทร์กล้าออกมายืนยันไหมล่ะ นะครับขนาดผมเนี่ยนะครับปู่มหามุนียังเบอร์มีเบอร์ของอมรินทร์เลย นะครับมีเบอร์เกือบทุกคนด้วย นะครับเออนะครับมีเกือบทุกคนด้วยนะครับน้องกงน้องกวางมีหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะนะครับเออผมถึงบอกไง นะครับพวกผมเป็นประชาชนนะครับพวกคุณนะมาคุกคามผมนะครับเออผมมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับในการให้สื่อพอพวกผมไม่พูดพวกคุณก็ไปโยงไปเล่นยูทูบเบอร์เขานะครับเออไปเอาข้อหาอะไรนะภาษงภาษีภาษีคุยครับนะครับเข้าใจไหม นะครับเออ นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณนะที่ชี้ทางให้นะครับทำให้ยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยไปเสียภาษีนะครับทำให้มันถูกต้องนะครับเพราะข่าวลุงพลเนี่ยเพิ่งจะเพิ่มเริ่มขึ้นแค่ปีเดียวย้อนหลังก็คงจะไม่กี่บาท นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะนะครับก็ต้องถือว่าโชคดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่าพยายามใช้ทนายความมาเป็นตัวละคร เพราะกูก็ด่าไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะครับถ้าผิดนะครับมนุษยธรรมขึ้นมากูก็ด่าเหมือนกันถามพี่รณรงค์ดูว่ากูด่าจริงไหมนะครับเออ นะครับกูเอาจริงนะครับกูถือว่ากูก็เป็นมนุษย์มึงจะเรียนจบทนายมึงจะเรียนจบเหี้ยอะไรมากูก็ไม่รู้หรอกแต่กูยึดอยู่บนความถูกต้องคือกูก็คนน่ะนะครับเออต่างกันแค่หน้าที่เฉยๆอย่ามองพวกกูเป็นตลาดล่างไอสัตว์จะมาเล่นเป็นตัวละครก็เล่นได้นะครับเออพวกกูก็ไม่ใช่ควายนะครับที่ให้พวกมึงจูงกินหญ้าอยู่ตลอดเวลา อ่ะเออ เนี่ยครับ ผมดีดตลอดเวลาครับไม่ต้องถามผมว่าดีดหรือไม่ดีดนะครับน้องนะครับพี่ดีดตลอดเวลาชีวิตพี่เนี่ยนะครับความคิดนะครับความละเอียดอ่อนของพี่มันเยอะกว่าน้องเยอะนะครับเออไม่ว่ากินยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดพี่คิดตลอด เนาะเออไม่ได้ปล่อยแบบลมหายใจไปวันๆนะเออ นะครับลุงพลคนธรรมดานะครับไม่ใช่ดาราไม่ใช่อะไรหรอกครับ ลองไปคุยกับแกดีๆดิครับเออเข้าไปคุยแกแกก็ไม่ได้หยิ่งอะไร นะครับเออ กันไปเป็นปี <laughs> สู้กันไปเป็นปีก็ถึงบอกนะ นะครับก็สุดท้ายเป็นไงอ่ะนะครับข่าวอื่นเขามีไหมล่ะข่าวอื่นเขามีไหมล่ะปั้นเรื่องอ่ะมีไหมมีแต่อมรินทร์นะครับอมรินทร์นี่โยงชอบโอ้ยนะครับคุณพุทธนี่ตัวชอบเลยนะครับจิตดีถ้าจิตดีพูดได้บอกไอ้คุยให้กูพูดบ้าง เออนะครับเอาจริงถ้าคุณจิตดีแบบนะถ้าคุณจิตดีแบบคิดได้นะถ้าไม่ตีบทนะถ้าแบบในหลักความจริงนะคุณจิตดีคุณจะพูดบอกไอ้สัตว์ให้กูพูดบ้างจริงไหมเออไอ้สัตว์พูดอยู่คนเดียวนะครับเออแม่งชงมาแป๊บเดียวชงจังเลยไอ้สัตว์ชงจังเลยให้กูพูดได้สามประโยคแป๊บเดียวดึงกลับไปอีกแล้ว ใช่ไหม เออเราก็รู้ๆกันอยู่อะครับคนไทยไม่โง่ นะครับคนไทยไม่โง่ นะครับเขามองกิ๊กเดียวเขาก็รู้แล้ว นะวันนี้ผมออกมาแฉสื่อเพราะอะไรรู้ว่าสื่อทำไม่ถูกต้อง นะครับแล้วรีบออกมาแถลงนะครับก่อนที่ประชาชนจะมองสื่อไปในแง่ไม่ดี นะครับรีบออกมาแถลงคุณใช้อำนาจอะไรมาประนามประชาชน นะครับปู่ครับลุงพลมันห้าวจัดมันไม่ห้าวหรอกครับคุณลองคุณไปอยู่จุดลุงพลเลยครับนะครับผมเนี่ยเคยอยู่ในจุดลุงพลผมรู้นะครับไอสัตว์ข่าวจริงไม่จริงแม่งลงโยงมั่วหมด นะครับเออข่าวจริงไม่จริงแม่งโยงมั่วหมดนะครับมันพูดมั่วไปหมดเออไอพุทธเนี่ยตัวดีไอสัตว์ตัวโยงเลยนะครับไอสัตว์โยงไปพญานาคมั่งนะครับพอโยงไปโยงมาแม่งโยงไอสัตว์ไม่รู้ว่าคนพ่อคนแม่แม่งเป็นญาติกับภูสายโยงหรือเปล่าไอสัตว์คนพ่อคนแม่เป็นสับเปลือเปล่าไอสัตว์ติดภูสายโยงน่าดูเลยอะนะครับกูก็งงอะไอ้เหี้ยมึงโยงเหี้ยอะไรแป๊บเดียวไปความเชื่ออีกแล้วไอสัตว์คดีน้องชมพู่กลายเป็นคดีลุงพลซะแล้ว นะครับ ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยโยงมั่วไปหมดเลย นะครับ ผมนี่บอกตรงๆเลยนะตั้งแต่เจอพิธีกรมาเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นใครนี่แม่งโยงเก่งเท่าคุณพุทธเลยคุณพุทธนี่แม่งสุดติ่งกระดิ่งแมว นะครับโยงหีโยงแตดโยงเม็ดแตดได้หมดนะครับโยงได้ทุกอย่าง นะครับไอสัตว์เจอกูครั้งแรกเนี่ย smart เดินเท่นะดูเลยนะไอสัตว์เดินกูตอกหน้าหงายกลางรายการเลย นะ นะครับเออนะครับเนี่ยเจอผมครั้งแรกในรายการเลยโหเดินเอ็กอาร์เหมือนแบบข้าผู้ดีข้าไม่ยุ่งไม่คุยกับใครอ่ะไอสัตว์โดนกูตอกหน้าหงายมึงอยากรู้ความจริงเปล่าว่าสายเวทมีจริงหรือเปล่ามึงเอาบัตรประชาชนมาเด้ ไอสัตว์กูจะสวดให้จมธรณีเลยไอสัตว์อยากรู้นักใช่ไหมไอสัตว์สายเวทดำเป็นยังไง ไอสัตว์เขาไม่ใช่มานั่งพูดไอสัตว์วันๆเขาสวดแต่มนต์ เออโดนตอกกลางรายการทุกวันนี้กล้ากับผมไหมล่ะเออเขารู้อยู่แล้วผมเป็นคนแรง นะครับโดยเฉพาะอย่าย่ำยีจิตใจมนุษย์ นะครับอย่าย่ำยีประชาชนนะครับผมบอกให้นะครับพวกคุณเป็นสื่อพวกคุณต้องอ่อนน้อมนะครับต่อประชาชนเพราะพวกคุณหากินกับประชาชนอยู่แล้วถ้าไม่มีประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยพวกคุณจะเอาข่าวที่ไหนมาลงนะครับเงินก็ไม่จ่ายนะครับไอสัตว์แดกของฟรีนะครับข่าวประชาชนเคยให้ตังค์เขาเปล่า นะครับเออเคยให้หรือเปล่า อย่ามาพูดว่าลุงพลเนรคุณไอสัตว์มึงก็แดกเงินจากเขาทั้งนั้นแหละนะครับถ้าไม่มีเลยตัวละครอย่างลุงพลพวกมึงอ่ะจะเอาอะไรแดกนะครับทีมงานมึงจะเอาควยอะไรแดกกูถามแค่นี้หรือว่ากูพูดไม่จริงนะครับหรือว่าพวกมึงขายก๋วยเตี๋ยวหน้าหน้าหน้าศูนย์นะครับเออ ทำไมลุงพลถึงขี้เก๊กนะครับนะครับทำไมนะครับลุงขี้เก๊กไม่เก๊กหรอกครับนะครับลักษณะคนเราผมก็เก๊กทำไมอ่ะนะครับผมก็ปากหมานักเลงแม่งมั่วไปหมดมันเป็นบทการแสดงของเขาอะครับ นะครับมันเป็นบทของเขา นะครับเออเข้าใจไหมฮะเออบางทีบางสิ่งบางอย่างอ่ะตอนนี้เขารู้แล้วไงเขาไปเรียนในสื่อแล้ว <coughs> เขารู้แล้วเขาก็พยายามถีบตัวเองหนี นะครับโดยการไม่ให้สื่อออกอีกนะครับเพื่อจะจบเรื่องราวสักทีหนึ่งนะครับคนเราอะครับจำไว้ว่าอย่าใช้สื่อในการดันตัวเองดังนะครับเนี่ยผมบอกให้เลยอย่าเป็นตัวละครให้สื่อโดยเด็ดขาดนะครับขนาดน้องๆเนี่ยเรื่องคดีสาสารเนี่ยนะครับโรงเรียนสาสารเคยได้ยินไหมนะครับผมบอกแม่ๆทุกคนเลยบอกว่าอย่าเป็นตัวละครให้สื่อนะครับพวกคุณไม่ได้ตังค์หรอก นะครับเออเขามาสัมภาษณ์คุณเขาก็เอาคำพูดของคุณเนี่ยไปแต่ง นะครับเออทนายความที่เขายื่นมือมาช่วยเขาไม่ช่วยคุณฟรีหรอกครับเขาเรียนจบมาเสียเงินเป็นล้านนะครับไม่มีทนายไหนทำงานฟรีนะครับเออลองไปถามพี่รณรงค์ดูเด็นะถามจริงเด้โรงเรียนสาสารน่ะทำฟรีหรือเปล่า ไม่ฟรีนะครับนู่นคนละหกหมื่นนู่นลองไปถามดู